โอ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้
พวกเราไปไหนกันหมดอะ
โอ้ไม่รู้สิ
เราอยู่ที่ไหนเกิดอะไรขึ้น
ก็ตายแล้ว
โอ้พระเจ้า โอ้
ฉันยิงเขา
โอ้
เธอยิงเขาไงเหรอถ้างั้นตำรวจก็ต้องมาตามจับเธอโทษฐานที่เธอฆ่าคนตายเข้าใจไหม
โอ้ เธอฆ่าเขาตายเหรอ
ฉันยิงเองเขาล้มลงฉันไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
แล้วแล้วมาคัสไปไหนเนี่ย
อยู่บนนี้
ฮะ
ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ลงมาสิไปทำอะไรบน
ไม่
ไม่ทำอะไรบนนั้น
นั้นเนี่ย
ไม่มีไม่มีทางอ่ะฉันอยู่บนนี้
เนี่ย
โอ้
มันบ้าอะไรกันเนี่ยฉันกลัวนะเพื่อน
บ้าเลย
อยู่บนนั้นน่ะเห็นอะไรบ้างอะ
ฉันจะมองเห็นก็ต่อเมื่อมีใครทำอะไรฉัน
ดูหน่อยสิว่าพอมองเห็นอะไรบ้างหรือเปล่าอะ
เออเฮ้ย คิดว่าฉันเห็นเมืองนะแต่ไม่รู้อ่ะ
ไกลแค่ไหนอะที่ไหนเหรอ
เออ ทางนี้ แต่มันไกลจากตรงนี้มากเลย
แล้วเออนายมองเห็นถนนรถหรือว่าอะไรไหม
ถามอยู่ได้ว่าเพื่อนมาทั้งมืดทั้งไกลฉันไม่เห็นหรอกนะ
แล้วเราจะเอายังไงกันดีอะ
ดักล่ะ
เขาหายไปไหนเนี่ยคุณอยู่ไหน
เงียบก่อนอย่าส่งเสียงได้ไหม
เราต้องเงียบไว้นะ
แล้วเขาจะมาที่นี่หรือเปล่าอะ
ถ้างั้นเราก็ต้องตามหาเขา
หมายความว่ายังไงอะ
ตามหาเขาไง
ลิปสติกฉันหาย
ว่า
ลิปสติกหายเหรอจะบ้าหรือเปล่าไม่ต้องมาพูดเลยยายบ้า
พอแล้วถึงจะไม่ปืนก็เถอะไปก็ได้แล้ว
มาคัสลงมาเราจะไปกันแล้ว
ไม่มีทางเธออยู่บนนี้
ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นหรอกนะเพื่อนใจเย็นเราจะไปหาคนช่วย โอ้เออเออก็ได้งั้นเจอกันวันพรุ่งนี้นะไป
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รอกันเหรอลงเดี๋ยวนี้แหละเฮ้ยให้ตายสิ
อ๋ออยู่นี่เหรอ
เฮ้ยให้อยู่ตรงนี้หน่อยก็ไม่ได้ เฮ้ยแล้วฉันจะลงยังไงอ่ะฉันลงไม่ได้อ่ะ บ้า